วันนี้จะแนะนำการเชื่อมต่อนะครับเสียง จากทีวีออกไปสู่ลำโพงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สายนะครับโดยการบลูทูธนะครับเดี๋ยวเราจะ อาลองทำให้ดูนะครับว่า จะใช้ขั้นตอนยังไงหรือทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องsan หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับวันนี้พอเจอกันเราก็มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะแนะนำ การเชื่อมต่อนะครับเสียง จากทีวีออกไปสู่ลำโพงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สายนะครับโดยการบลูทูธนะครับเดี๋ยวเราจะ อาลองทำให้ดูนะครับว่า จะใช้ขั้นตอนยังไงหรือทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับเริ่มแรกนะครับนี่รีโมท LG นะครับเราเลือกกดไปที่ปุ่มรูปเฟืองนะครับหรือตั้งค่า กดไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ กดไปหนึ่งครั้งแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับที่เสียงนะครับตัวนี้จะมีรูปสัญญาณเสียงตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดอ่ากดเลือกนะครับลำโพงภายในกดตกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันก็เนี่ยขึ้นมาลำโพงภายในเลือกกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลื่อนเลื่อนปุ่มปุ่มนี้ที่รีโมทนะครับเลื่อนไปทางขวา มันจะเป็น Optical เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าเนี่ย ตรงนี้นะครับมันขึ้นว่าเลือกอุปกรณ์นะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมนี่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 ตัวนี้มันขึ้นว่าเลือกอุปกรณ์ เราก็กดเลื่อนลงมาที่เลือกอุปกรณ์นะครับแล้วก็กดไปหนึ่งครั้ง กดไปหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้น รุ่นของลำโพงที่เราเปิดไว้ถ้าใครใช้ลำโพงบลูทูธอะไรมันก็จะขึ้นชื่อของลำโพงตัวนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมต่อกับตัว เอ็ม เอ็กซ์ ที เจ็ดสิบ นะครับเป็นลำโพง R Audio Giga ของ Samsung นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเลื่อนลงมาตอนนี้ ดู ลูกศรจะอยู่ข้างบนจะแดงๆอยู่เดี๋ยวเราต้องเลื่อนลงมาให้ ตรงที่เลือกก่อนนะครับถังขยะไม่ใช่ นี่เราเลือกมาติ๊กเลือกตรง เครื่องเสียงที่เราต้องการนะครับของใครใช้ รุ่นไหนชื่ออะไรก็เลือกไปตามนั้นเลยนะครับแล้วเราก็กดเลือกนะครับ แต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรา ไปเปิดเครื่องเสียงกันก่อนเมื่อกี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องเสียง อันนี้ครับ ตัวนี้เลยวันนี้เราจะเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้เปิดเครื่องเสียงตอนนี้เราเปิดเครื่องเสียงตั้งไว้เลย เปิดเครื่องเสียงอ่าใครสังเกตไหมครับตอนนี้เครื่องเสียงเปิดแล้ว แล้วเราก็เลือกเป็นบลูทูธแล้ว บี ที ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงรุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเสียงออกมาจาก เครื่องเสียงตัวนี้นะครับเนี่ยเรายังไม่ได้ต่อสายอะไรเลย นะครับใครสังเกตได้ตอนนี้เราแค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวเครื่องเสียงตัวนี้เราไม่ได้ เสียบอะไรนะครับ สายอย่างอื่นไม่มี เพราะเราจะสอนกันสอนบลูทูธกันไม่ต้องใช้สายให้มันเกะกะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอทีวีกันอีกครั้งหนึ่ง อ่าครับผมตอนนี้ก็มาอยู่หน้านี้เมื่อกี้ที่เราค้างกันไว้นะครับ ก็เลื่อนมาที่ตัว เครื่องเสียงที่เราเลือกก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ ที เจ็ดสิบ ของใครใช้อะไรก็เลือกตามนั้นนะครับ ก็กดเลือก ทีวีก็ทำการเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ นะครับ อ่าเรียบร้อยติ๊กถูกแล้ว เดี๋ยวเราลองไป เปิดกันดู ว่าตอนนี้เสียงออกไปที่ เครื่องเสียงหรือยังนะครับอันนี้เราเพิ่มเสียงละครับตอนนี้เราก็ลองเปิดเอาเสียงออกเครื่องเสียงเนาะ เดี๋ยวยังไงเราก็ลองเข้าไปที่ YouTube แล้วกัน เอาเสียงจาก YouTube ก็ได้ แต่แต่ถ้าใครต่อทีวีปกติก็ใช้เสียงจากทีวีช่องปกติก็ได้นะครับเพราะว่ามันออกกันหมดเลยเนี่ยผมจะใช้ ผมจะลองเปิด YouTube ดูนะครับ สักครู่นะครับ อ่ามาแล้วหน้า YouTube ครับตอนนี้เราเปิด YouTube ดีกว่านี่ พอมาหน้า YouTube รอก็แล้วแต่สัญญาณนะครับถ้าสัญญาณมันแรงทุกอย่างมันก็จะเร็วอันนี้เราก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับรอทีวีโหลดแป๊บหนึ่ง สัญญาณช้าก็อึดใจนึงฮะ ใครที่รีบๆก็ ใจเย็นๆนิดนึงอ่านี่แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้วเราจะเอาเสียงอะไรเอ่ย เราอยากดูอะไร ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดูดีกว่าอะไรที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมลองหาดูนะฮะ เพราะว่าถ้าที่เปิดลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวจะลำบากช่องกันอีก <laughs> เราจะไม่ขอเลือกเปิดลิขสิทธิ์ดีกว่า สักครู่นะครับ มันจะหายากนิดนึง อืม มีแต่อะไรเนี่ยลิขสิทธิ์ทั้งนั้น สักครู่นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ค้นหาเลย อ่าครับเอาเป็นว่าเราไปดูหมวดเที่ยวกันดีกว่าอ่าหมวดเที่ยว ช่องไหนก็ได้แล้วเข้าไปละหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าเสียงมันออกหรือยังเพราะวันนี้มาสอนการ เอาเสียงออกแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวพอเสียงออกแล้วเดี๋ยวเราก็รู้ อ่าเสียงออกแล้ว นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเราก้มมาดูนี่เสียงออกแล้ว อ่าแค่นี้เองประมาณนี้นะครับ ยังไงใครที่ ใช้ลำโพงบลูทูธอยู่แล้วอยากเชื่อมต่อทีวีกับลำโพงก็ลองไปทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามช่อง
อ่าเขียนไว้ว่า
ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคุณอารีขอบคุณสำหรับความสุขและรอยยิ้มที่มอบให้กับคนแปลกหน้า
ฝากช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ